กดแล้วบ่ มาบัดที่นี่พี่น้อง ระหว่างถ่าไก่สุกนี่เนาะ นี่ ไก่สุกแล้วชุดหนึ่ง บัดนี้เฮาสิมาตำบักหุ่งเด้อ ใส่บักพริกก่อน อันนี้ล้างมาแล้วเด้อจ้า ล้างมาแล้วจ้า ใส่มะพริกก่อน แต่ว่าก็สิบ่เฮ็ดเผ็ดหลายดอก เผื่อลูกชายน้อยกินด้วย แล้วก็เป็นกระเทียมเด้อพี่น้องเด้อ ตำไปก่อน เข้าตาค่อยซะ <laughs> เข้าตาค่อยซะ เอา ก็ตำแหลกค่ะ โอเค มาทีนี้ก็ปรุงเครื่องเลย ใส่มะเขือเทศก่อนเลยนะคะ ใส่มะเขือเทศ มีดคือคมดีแท้วะ มีดบ้านลุงชาติทำไมคมดีจังเลย มะเขือเทศ แล้วก็อันนี้มีมะกอก บักกอกแช่ฟรีซไว้เด้อพี่น้องเด้อ มะกอกแช่ฟรีซไว้ มันสิฮอดขวบอีกแล้ว น้ำลายแตก นี่ใส่มะกอก แล้วก็จะเป็นมะนาว เปียงหนึ่งพอ แล้วก็จะเป็นผงนัวเด้อพี่น้องเด้อ ผงนัว หลายบ่ อ่ะ กินอีกจักหน่อย <laughs> แล้วบัดทีนี้ก็นี่เลยนะ ข่อยสิบ่ใส่น้ำปลาเด้อพี่น้องเด้อ จะใส่แต่ปลาร้า มาลุง ใกล้ๆ ลุง นี่จะใส่แต่ปลาร้านัวๆ ไปเลย นี่ โอ้ย จวด เป็นตาแซ่บแฮงแท้ เป็นตาแซ่บแฮงแท้ นัวๆ ไปที่นี่ ก็สิบ่ใส่บักนาวหลายนะที่มันมีบักกอกนำแม่พี่น้อง ก็เลยใส่มะนาวแค่เปียงเดียวก็พอ อ่ะ ได้แล้วก็เป็นมะละกอที่เราฝานไว้นี่แหละ เอาลงไปเลย นี่ เอาลงไปเลย เอาลงไปเลย นี่หอมเหรอลุง ลุงชาติ มันหอมแล้วได้นี่ แค่นี้มันหอมแล้ว หอมค่ะ หอมเนี่ย ขอชิมมาก่อน
ได้ที่เลย
โอ้ย ลืมผักกระเฉด นี่ ผักกระเฉดที่เด็ด ผักกระเฉดแม่ใหญ่สมแกะไว้พอดี เอาใส่ลงไปเลย นี่ ของบ่ได้ซื้อใส่หลายปานใดก็ได้ตัว อันนี้อีกรอบ ป๊าด แซ่บอีหลีพี่น้อง มีบักกอกไหม พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย เฮ้ย แซ่บแซ่บแซ่บ พอแล้ว บัดนี้พอแล้ว มาลุงมา มาลุงมา ใส่ถ้วยเก่านี่ล่ะ เนี่ย แล้วแล้ว ไก่ทอดส้มตำได้แล้วจ้า